โยโรสวัสดีกับท่านผู้ชม ตอนนี้มีไมค์แล้ว
โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เป็นรายการมิสเตอร์แกซ่าเกมเมอร์นะครับวันนี้
แล้วก็ลืมถอดบอทอีก วิ่ง
เรา
วิธีการก็ง่ายมากนะท่านผู้ชมก็แค่กด
วิ่งชนเสาแล้วก็ลอยขึ้นไปจนสุดแค่นั้นแหละครับ วิธีการ อันนี้ผมเป็นคนพบเจอนะครับบั๊กนี้ ซึ่งเป็นบั๊ก
ตอนนั้นกำลังเล่นซ่อนหากันอยู่ใช่ไหมเกฟ
ใช่ครับ
ตอนนั้นกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ <laughs> แล้วก็เห็นเกฟติดกำแพงตาย
มันจะหาว่า
ตอนนั้นเล่นซ่อนหากันอยู่แล้วอยู่ดีเห็นเกฟติดกำแพงอยู่ ก็ฆ่าเลยไม่สน ติดสองรอบด้วยใช่ไหมเกฟ
ติดเหรอ บอกให้ติดไม่ติดนะไม่รู้ตัวจะ
ใกล้ถึงแล้ว โอ้ ขณะนี้ 15:37 น.เย้ นี่คือนวัตกรรมใหม่เฮ้ยเกฟทำท่านั้นยังไงอะทำท่านั้นยังไงนะ ทำท่านั้นยังไงอะ
คลิกซ้าย คลิกซ้าย
เพื่อนคลิกทีเดียวมันก็เป็นอย่างเงี้ย อ๋อรู้แล้วทำไม เฮ้ย เฮ้ย เสา แล้วก็นี่อีกคำถามคือ เราสามารถปีนได้ทุกเสาไหมคำตอบคือ <laughs> โอ้น้ำลายไหล
คนที่ใช้ ให้เพื่อนมาขึ้นไป
นี่คือนวัตกรรมใหม่ของไททัน
เรามีวิธีเล่นใหม่แล้ว
ทำไงอะ
เดินแบบเดินให้ตกมาแล้วก็ กดแบบทำพุงทับอะ กระโดดทับอะ ตกมาแล้วกระโดดทับอะมันจะเท่เลย กดจากที่สูงๆก่อนแล้วค่อยกดกระโดดทับอ่ะ
อ๋อ
มันจะหามาก
ตอนนี้อัดอยู่นะ โหเกมเล่นอย่างนี้เลย งั้นเดี๋ยวเราจะปิดงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปให้สุดก่อนเกมแล้วเราจะต้องปิดคลิป อย่างนั้นเท่ดีว่าไหม
ว่าดีโอเคไป
กดกระโดดลงมาแล้วก็กดคลิกขวาใช่ไหม
เฮ้ยกดกระโดดลงมาแล้วกด E
อ๋อ
อีน้อยมันจะน้อยยืนอยู่ที่อย่างนี้อีน้อย
ไม่รู้อ่ะ
อีน้อยต้องเอียงซ้ายเอียงขวาด้วยจะเป็นการชน
<laughs>
โอ้ยเสาอย่า
พอแต่เกม อย่าเล่นเกมอย่างนี้เลยมันไม่ดี มันไม่ดีอะ
หัวชนเอาหัวชน
เรารีบขึ้นกันเรารีบขึ้นแล้วไปปิดคลิปกันดีกว่าเกม
โอเคโอเคโอเค เหลือลูกเยอะเหลือลูก
เออขึ้นไม่ได้ โอเค
โอเคมาบอกปิดคลิปกันดีกว่า
ต้องมาปิดคลิปตรง กลางหน่อย ปิดคลิปตรงนี้แหละ ที่ไททัน60 เมตรเกิด
ตรงนี้ตรงนี้
ตอนนี้วิวสวยดี แล้วก็ ทำการปิดคลิป
วันนี้ครับ มิสเตอร์เกสเตอร์กับ Winnerboy 5797นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เมื่อกี้ fail หน่อยเก็บเมื่อกี้ fail ไปหน่อย